มาถึงหุ้นลุ้นแรงซื้อกลับตัวที่สี่ครับ มาจากกลุ่มแบงค์ครับ แบงค์สีเขียว KBank ธนาคารกสิกรไทยครับ เส้น สองร้อย วันที่รอ KBank พิสูจน์ตัวเองในการจะกลับมายืนได้อย่างมั่นคง และมีลุ้นกลับไปเป็นขาขึ้นอีกครั้ง คือระดับ หนึ่งร้อยสามสิบสองบาทห้าสิบ สตางค์ เส้น สองร้อย วันแบบ อี เอ็ม เอ รอบนี้ครับ หนึ่งสามสองจุดห้า ขึ้นมายืนให้ได้ด้วยวอลลุ่มหนาๆเมื่อไหร่ KBank จะหล่อมากขึ้นเลย สัญญาณบวกในการลุ้นเด้งมีไหม มีครับ ห้า ตัด สิบ ห้า ตัด ยี่สิบ แต่ที่สำคัญลุ้นมากๆคือเส้น สิบ ตัด ยี่สิบ ถ้าวันนี้ปิดแบบไม่โดจิเนี่ย เส้นน่าจะตัดขึ้นตั้งแต่วันนี้แล้วนะ นะครับ แต่ยังไม่ตัดครับ สิบ ยังไม่ตัด ยี่สิบ แต่มีลุ้นสำหรับ KBank ธนาคารกสิกรไทยนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ใกล้จะกลับมาอยู่ที่ศูนย์หลังจากตัดเส้นสัญญาณขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว เสียอย่างเดียววันนี้วอลลุ่ม KBank ไม่สนับสนุนเท่าที่ควรครับ ไปดูพื้นฐานครับ หลักทรัพย์ฟิลิปประมาณการกำไรปีนี้ KBank ไว้ สี่หมื่นสองพันสามร้อย ล้านบาท เพิ่มขึ้น สิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน และคาดว่าปีหน้าการที่สินเชื่อน่าจะกลับมาเติบโต และการลดระดับการตั้งสำรอง จะทำให้กำไร KBank เพิ่มขึ้น สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เป็น เป็น สี่หมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท หลักทรัพย์ฟิลิปแนะนำซื้อ KBank เป้าพื้นฐานปีหน้า หนึ่งร้อยหกสิบหก บาท หนึ่งร้อยหกสิบหก บาทนะครับ สำหรับ KBank ธนาคารกสิกรไทย นี่คือตัวที่สี่นะครับ หุ้นลุ้นแรงซื้อกลับ ต่อมาตัวที่ห้าครับ ซี พี เอ็น ครับ ราคาปิดวันนี้ หกสิบหกบาทห้าสิบ ยังอยู่ ยังอยู่เหนือเส้น สิบ วัน ยี่สิบ วัน และ สองร้อย วันนะครับ เส้น สองร้อย วันประมาณ หกสิบหก บาท ราคาปิดวันนี้ หกสิบหกบาทห้าสิบ โลใกล้ๆรอบนี้ของ ซี พี เอ็น ห้า โลรอบนี้ของ ซี พี เอ็น หกสิบสี่บาทยี่สิบห้า สตางค์ หลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสแนะนำซื้อ ซี พี เอ็น เป้าพื้นฐานปีหน้า แปดสิบสอง บาท ฟินันเซียไซรัสแนะนำซื้อเป้าปีหน้า แปดสิบสอง บาท ให้โมเมนตัมกำไรไตรมาส สี่ ปีนี้ของ ซี พี เอ็น น่าจะยังคงแข็งแกร่งต่อเนื่อง จากการเปิดห้างใหม่ เซ็นทรัลเวสต์วิลและเซ็นทรัลที่อยุธยา รวมถึงเปิดโครงการอสังหาเพิ่มอีก ห้า โครงการ คาดกำไรปีนี้จะอยู่ใกล้ๆ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ล้านบาท เพิ่มขึ้น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนนะครับ แนวโน้มปีหน้า ฟินันเซียไซรัสมองว่า ซี พี เอ็น เนี่ย จะยังเติบโตต่อเนื่อง มีแผนเปิดห้างเซ็นทรัล นครสวรรค์ นครพนม แล้วก็กระบี่ แล้วก็เตรียมจะเปิดโรงแรมอีกสองแห่งด้วย ซี พี เอ็น เขาอะตั้งเป้ารายได้จะโต สิบสี่ถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฝ่ายวิจัยของ Financial Cyrus คาดว่ากำไรปีหน้าของ ซี พี เอ็น จะขึ้นไปที่ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย ล้านบาท เติบโต หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เลยแนะนำซื้อเป้าปีหน้า แปดสิบสอง มาต่อกันที่ตัวต่อมาครับ เป็นแบงก์อีกตัวหนึ่ง เป็นแบงก์ใหญ่ พื้นฐานดี ถามได้ทุกโบก แต่ราคาย่อลงมาแล้ว รับ การปรับน้ำหนัก ของนักลงทุนที่ปรับน้ำหนัก บี บี แอล ลงตามทิศทางดอกเบี้ยที่กำลังจะเป็นขาลงนะครับ สิ้นสุดขาขึ้น พื้นฐานไม่เปลี่ยนแต่เทรนด์ดอกเบี้ยเปลี่ยน น่าจะเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ บี บี แอล หล่น หล่นลงมา จากระดับแถวแถวหนึ่งร้อยหกสิบหกบาทอะ หนึ่งร้อยหกสิบหก หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดบาท ลงมาแถวแถวหนึ่งร้อยห้าสิบบาทในรอบนี้ โลรอบนี้แถวแถว หนึ่งสี่แปดจุดห้า หลักทรัพย์พายครับ คงคำแนะนำซื้อ บี บี แอล ให้เป้าพื้นฐานปีหน้า สองร้อยสาม บาท สองร้อยสาม บาทในปีหน้าสำหรับ บี บี แอล แบงก์กรุงเทพ อาจารย์เอ๋ชอบ บี บี แอล มากที่สุดในกลุ่ม มาวันนี้ก็ยังยืนยันเหมือนเดิม เป้าปีหน้า สองศูนย์สาม มองว่าเป็นหุ้นเด่นในกลุ่มธนาคารจากหนึ่ง บี บี แอล มีงบดุลแข็งแกร่งพร้อมรับมือกับความไม่แน่นอน สอง อัตราการขยายตัวของกำไรโดดเด่น และ อาร์ โอ อี ปรับสูงขึ้นต่อเนื่อง สาม เน้นพอร์ตสินเชื่อ บริษัทขนาดใหญ่ และต่างประเทศ สี่ valuation หรือมูลค่าหุ้น บี บี แอล ไม่แพง และหลักทรัพย์พายยังมองว่า บี บี แอล แบงก์กรุงเทพ เป็นธนาคารที่ได้รับประโยชน์เป็นลำดับต้นของวัฏจักรดอกเบี้ยขาขึ้น จึงเป็นปัจจัยผลักดันให้กำไรสุทธิเติบโตแข็งแกร่งกว่าคู่แข่ง ยี่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และ อาร์ โอ อี ปรับเพิ่มขึ้นมากที่สุด ในขณะที่การควบคุมหนี้เสียของแบงก์กรุงเทพดี ประกอบกับนโยบายตั้งสำรองหนี้สูง ทำให้ coverage ratio สูงที่สุดในกลุ่มธนาคารครับ ราคาหุ้น บี บี แอล ที่ปรับตัวลงเป็นจังหวะในการทยอยสะสมเพื่อการลงทุนระยะยาว แนะนำซื้อ บี บี แอล ชอบมากที่สุดในกลุ่มแบงก์ เป้าพื้นฐานปีหน้า สองร้อยสาม บาท ใครบอก บริษัทพายบอก นี่เป็นหลักสูตรครับ ท่านที่ถามมากับแอดมินนะครับ แอดมินบอกช่วยเปิดด้วยนะ ท่านที่สนใจจะใช้เวลาช่วงวันหยุดยาวอ่ะ เนื่องจากว่าไปเที่ยวมาเยอะแล้ว หรือหรือกะว่าไปนอกสถานที่แล้วก็จะแบ่งเวลามาเพิ่มความรู้ให้กับตัวเองนะครับ Money Plus Online ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ถึง ศูนย์ หนึ่ง สี่ เลือกแค่เพียงหลักสูตรเดียวในราคาพิเศษ รับฟรีครับ กระเป๋าเป้ เอ็ม พี เอส สามพรความสุข ลงแค่หลักสูตรเดียวได้ครบเซตเลย ลงแค่หลักสูตรเดียวราคาพิเศษได้เป้ครบเซตสามใบเลย มูลค่า หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทพร้อมส่งครับ สนใจเชิญนะครับ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว เอ เอส ไอ แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus หรือสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอ กระเป๋าเรียกทรัพย์ Money Plus Special เป้อเนกประสงค์แบบหูรูดมีทั้งสิ้น สาม แบบ แบบที่หนึ่ง เอ็ม พี สุขกายเป็นรูปเต่า ตัวแทนคำอำนวยพรขอให้อายุมั่นขวัญยืน มีอายุยืนยาวอย่างมีความสุข แบบที่สองครับ เอ็ม พี สุขใจเป็นนกกระเรียนคู่ เปรียบเสมือนคำอำนวยพรที่มีต่อผู้รับ ขอให้มีความรักที่มั่นมั่นคงยั่งยืน และอยู่คู่กันตลอดไป เป็นความหมายที่ดีนะครับ แบบที่สาม เอ็ม พี สุขทรัพย์ ปลาคราฟ แปดตัว เป็นคำอวยพรขอให้มีความมั่งคั่งร่ำรวยอย่างยั่งยืนแบบไม่รู้จบ ถ้าเห็นว่าสวยทั้งสามแบบ ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกแบบไหน โปรพิเศษสำหรับการสั่งครบเซตและย้ำว่าสินค้าพร้อมส่งแล้ววันนี้นะครับ กระเป๋าเรียกทรัพย์ Money Plus Special เป้อเนกประสงค์แบบหูรูด สุขกาย สุขใจ สุขทรัพย์ สั่งครบเซต สาม แบบ สาม ใบ ในราคาพิเศษ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมรับถุงพรความสุข หนึ่ง ใบสีแดง บรรจุเป้ สาม ใบลงในกระเป๋าสีแดง สนใจสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอหรือ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว เอ เอส ไอ แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ สนใจก็เชิญได้เลยสินค้าพร้อมส่ง และนี่คือหนังสือดีๆจากสำนักพิมพ์ Think Beyond ครับโปรยี่สิบเจ็ดครับสองเล่มนี้ คัดสรรหุ้นจากงบการเงินและ Super Stock หาหุ้นซูเปอร์หุ้นสิบเด้งกำไรสิบเท่า สองเล่มราคาเต็ม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ เหลือ หนึ่งพันยี่สิบห้า ส่งฟรีและของที่ระลึกหนึ่งชิ้นจากสำนักพิมพ์ Think Beyond นะครับโปรยี่สิบหกก็คือเล่มเดียว Super Stock โปรยี่สิบห้าเล่มเดียวคัดสรรหุ้นจากงบการเงินโปรยี่สิบสี่เจาะลึกเทรดแบบ Wyckoff เก็งกำไรในทุกตลาดด้วยหลักเหตุผล ใครไม่ได้ไปไหนหลายๆวันเนี่ยผมแนะนำให้ นั่งอ่านนอนอ่านเล่มนี้เลย ใครที่ชอบการอธิบายแบบมีหลักเหตุผลไม่มโน ไม่บังคับให้เราต้องเชื่อ เล่มนี้เหมาะครับ สนใจก็เชิญนะครับสนใจเชิญ สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอนะครับติดต่อโดยตรงกับทางแอดมินได้เลยครับ